doing the dishes now anyway. are I do them all the time. I do it all the time. I wash, I try, I do all the work. You do nothing. Pretty face. Just a pretty face. And you still love me? Sometimes. <laughs> ฝรั่งรักเมียสิคะหอบผ้าหอบผ้ากลับมาตากให้นะคะเนี่ยผ้าที่ร้านนวดเนี่ย <ง uin> ยืนยิ้มอยู่นะคะสบายใจฮ e g กู d ดแมนฮิมกู๊ดแมนฮิมกู๊ดแมนนี่เฮ้ยใช่ไหมคะไม่เคยบ่นเลยอิน <t> ท <AKE google> oh. ้าวโอ้ นี่นะคะดูการตากผ้านะคะเรียบร้อยมากเลยนะคะดูสิคะเนี่เห็นไหมเมียยืนคุมนะคะหนาหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่รู้จะทําอะไรให้กินนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้ทําอะไรกิน Okay. That's okay. Mm -hmm. What are you cooking today? Doing, doing some belly pork, mm -hmm. belly pork, crackle not hard, and some chicken, chicken mm -hmm. thigh. Mm -hmm. And we do some pumpkin, mm -hmm. sweet potato, mm -hmm. and white potato. Okay. okay? <laughs> can you cut small size? I can do that for you. Thank you darling. กลับถึงบ้านเตรียมไว้ให้แล้วค่ะน่ารักมากทั้งหมูทั้งไก่เลยนะคะ จะไม่กินก็กะไรยอยู่จะลดความอ้วนได้ยังไงเนี่ยตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะวันนี้เลิกงานเลทเลิกงานช้านะคะเพราะว่ามีลูกลูกค้าตอนหกหกโมงเย็นแล้วนะคะแล้วก็เสร็จจากนวดลูกค้าก็ซักผ้าลงเครื่องแล้วก็หิ้วกลับมาตากที่บ้านนะคะ กินมากเลยนะคะจัดให้เรียบร้อยเลยนะคะเสียวนะคะ กินมากเลย เอาใจถึงที่สุดเลยนะคะเนี่ย<า><ๆ>้องเคราะหเลยเนาะ In the oven, not soft, was okay. cracked, So, I have some the chili sauce in. เมื่อเช้าพาผักไปกินที่ร้านนะคะมีผักเหลือมานิดหน่อยยำมยซอสฟอกฟอกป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 อกฟอกฟอกฟอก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 อ sweet potato okay mm -hmm. white potato mm -hmm. and pumpkin บริการมาทัพใจร้านมีบริการมาทักใจเดี๋ยวลบบมามะบริใช้บริการอีก Rock salt and pepper Not more p e p ทันมากเลยนะ ดาิบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างคะสามีทำกับข้าวรอไว้ให้นะคะวันนี้ล้างรถล้างรถให้ด้วยนะคะ strength pot. Like mm hmm. nice, nice fat from the pork cooked the of from a in เมื่อเช้าเอาผักไปกินกับเต้าหู้ฮะเลือกลับมาบ้าน อยากลดน้ำหนักนะคะไม่ไหวเลยที่นี่ทำกับข้าวรอจำเป็นต้องกินโอเค what have you done to my tennis i'll run around twice as quick, quick.